ตลาดหนองหัวฟานครับผม แกงปิ้ง เอาจักอันเด้อครับเด้อ เอาให้
อร่อย อร่อย
จ้ะ เอาให้ลุงดาเด้อจักอัน
ได้
ฝนมาครับพี่น้อง ก็เลยทรงบางๆ หน่อยหนึ่ง เป็นด้านขนมปังครับ แฮมเบอร์เกอร์ มี
มาแล้วจ้า
จ้ะ ยังขายอยู่คือเก่าเนาะ จ้ะ ยำแหนมจ้ะ ฝนตกก็ขายคือเก่าจ้ะ พี่น้องก็ยังเดินอยู่คือเก่านะจ๊ะ เบิดยังนางทางนู้น
ยัง
นี่ เป็นด้านแกงครับ สำเร็จ
ไม่มีแต่ไม่ผักกาด
ครับ ขี้เหล็กต้มครับ
ใช่
มะพร้าวเผา จ้ะ ขนมจีน จ้ะ มาเร็วๆ เด้อ จะหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่นี้แหละ
ก๊อกสุดท้ายแล้ว
ครับ ด้านลูกชิ้นปิ้ง ปลาหมึกปิ้ง ร้อนๆ แมนยู ครับผม ฝนก็มาครับ ของก็ขายดี เดี๋ยวแค่นี้ก็แจกพี่น้องกินซะเถอะ เนาะ เนาะ <laughs> ชิ้นกับขายดี เออ แกงครับ แกงโม่ แกงถุงครับ สำเร็จครับ น่ากินมากครับ เป็นด้านไก่ทอด ขั่วเนื้อก็มีครับ โอ้โห บ่พอหรอก
ครับ แกกระถ่ายฝนนั่นก็ได้ มันมาจนมืด
ครับ มาแล้วนั่นดิ เดี๋ยวเขาจะไม่ออกมาซื้อของ นั่นดิ ครับ มืดจริงครับ แต่ว่าก็มีคนเดินคือเก่า พี่น้องมาคือเก่า กับข้าวกัน ลาบเลียด ลาบหมูมี น่ากินครับ
ไปถุงมานะ
มาเด้อครับเด้อ ตลาดหนองหัวฟานวันอังคารครับ กินครับ หุยหวนร้อนจวด น่ากินมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามช่องยูทูบตาอี๊ดพาเที่ยวให้หน่อยนะครับ
ฝากกระดิ่งไหม
ขอบคุณมากครับ ครับผม